Ho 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 ho!
ปักหมุดความปังกับสถานที่ขอโชคลาภเรื่องเงินทองโดยเฉพาะ แน่นอนนะครับว่าความสำเร็จในชีวิตนั้นล้วนต้องเกิดจากความมุ่งมั่นขยันขันแข็งความมีวินัยและสนักนิสัยที่สอดคล้องกับผลลัพธ์ของในชีวิตนะครับตามที่ต้องการแต่ในการเสริมสร้างกำลังใจด้วยการไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ช่วยให้เรานั้นมีความมั่นใจและให้กำลังใจที่ดีมากๆนะครับวันนี้นะครับผมมาแจกพิกัดสถานที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเรื่องโชคลาภเงินทองโดยเฉพาะเลยนะครับ หนึ่งนะครับหลวงพ่อปากแดงวัดพรามณีจังหวัดนครนายกโด่งดังมากในเรื่องของเลขเด็ดหลวงพ่อปากแดงฉะนั้นตามความเชื่อใครต้องการมีโชคลาภแนะนำให้มาไหว้ขอพรกับหลวงพ่อปากแดงของที่นิยมมาไหว้นะครับได้แก่กล้วยน้ำว้าเก้าหวีหมากพลูเก้าชุดพวงมาลัยเก้าพวงและน้ำแดงหนึ่งขวด สอง หลวงพ่อทันใจวัดธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อทันใจขึ้นชื่อมากนะครับกับการขอพรสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นดั่งใจคิดดังเรื่องการงานเจรจาและโชคลาภโดยเฉพาะคนขอหวยที่มักมากราบไหว้ขอพรโชคลาภโดยขอพรได้หนึ่งอย่างหากสมหวังนิยมมาถวายพวงมาลัยดอกมะลิสดมากกว่าห้าสิบพวงขึ้นไป สาม พระเงินพระทองวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมเป็นอีกวัดที่บรรดาคอหวยนิยมมาไหว้ขอพรโดยเฉพาะกับพระเงินพระทองและหุ่นตาทองงิ้วรายซึ่งพระครูยติธรรมมานุยุทธเจ้าอาวาสของวัดเป็นผู้ริเริ่มในการสร้างรูปปั้นขึ้น สี่ ศาลพ่อปู่ยี่กอฮกชั้นบนของสถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัยเยาวราชเราต่อกันมานะครับว่าสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเป็นเจ้าของโรงหวยและยังเป็นผู้ที่ริเริ่มการเล่นหวยในประเทศไทยผู้คนที่มาขอพรและบนบานเมื่อสมปรารถนานิยมกลับมาถวายข้าวขาหมูน้ำชาดอกดาวเรืองหมากพลูบุหรี่และซิก้า ห้า พี่ไข่หรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงได้รับความนิยมและมีผู้ศรัทธาเดินทางไปไหว้ขอพรจากโชคลาภเงินทองการค้าขายอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับไอ้ไข่รูปสลักเด็กชายที่ตั้งอยู่ในศาลาของวัดเจดีย์รวมถึงให้ปกป้องคุ้มครองจากภัยต่างๆสิ่งที่นิยมถวายได้แก่ขนมเปี๊ยะผลไม้นมน้ำแดงของเล่นชุดทหารหรือว่าของที่เด็กชอบ หก เซียนแปะโลงสีวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีมีเรื่องเล่ากันว่าสมัยตอนที่เซียนแปะยังมีชีวิตอยู่เป็นคนที่โอบอ้อมอารีชอบชี้แนะช่วยเหลือผู้อื่นและเป็นกำลังหลักในการบูรณะศาลเจ้าวัดศาลเจ้าเท่าแก่กิมเคยและแปะกิมเคยผู้คนมักนิยมมาขอพรต่อเซียแปะลงสีเรื่องการเงินค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าหลวงพ่อทันใจวัดธาตุดอยคำตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม